อันนี้ 15,000 ก็เรียกว่ารุ่นหยดน้ำเอามาอันนี้หลักหมื่นล้วนๆครับ 40,000 30,000 57,000 นะครับหน้าร้านไม่มีชนเอาแบบที่ชนเหมือนกันดิหาแบบที่ชนเหมือนกันหน้าเปิดๆเหมือนกัน สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกค้า
ลูกค้าทาง YouTube เอากล้องไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาร่มขึ้นก่อน
อ๋ออยู่นี่อ๋อโอเค ก็สวัสดีครับมาช่วงมาพบกับผมกับน้องโกนะครับในพอดีพี่เอ็มติดธุระเบิร์ตติดธุระ
<coughs> ใช่ครับ ใช่ธุระทุกคนต่างมีธุระ
ก็เหลือน้องโกคนเดียว
มีเราสองคนไม่มีธุระ
นะครับ สองคนครับผมโอ้อันนี้นิสสันมาร์ชลำดับ
รถสวยถูกล้มแตก
เดี๋ยวอันนี้ชนหน้ามานิดเดียวนะครับรถลากจูง 85,000
<laughs> นิดเดียวอะไรพี่
นิดเดียวถึงคนขับ แต่ว่านะฮะแต่ว่าดูจากประเมินนะครับเห็นไหมคานหน้าคือเน้นตรงนี้นะครับถ้ากระแทกตรงนี้นะครับก็เรียกว่าคานรับแรงกระแทกนะครับซ้ายขวามันยังไม่ได้รับความเสียหายถูกไหมแต่ถ้าชนหน้าเต็มๆมาเข้ามาตรงๆโครงสร้างหลักแน่นอนได้รับความเสียหายแต่ว่ามันเสย
ครับ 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 มันเสยข้างบนไป
ข้างบนนะครับเสยข้างบน
คานบนก็เลยเป็นอย่างนี้
อาจจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องส่วนประกอบของเครื่องยนต์นะครับคานหน้าตรงนี้มันเปลี่ยนหมดฝากระโปรงหน้าเปลี่ยนคันนี้เอาตรงซ่อมไม่ยากประเมินค่าซ่อมเลยประมาณ
อืม ครับผม
7-8 หมื่นหน้าร้านไม่มีชนเอาแบบที่ชนเหมือนกันดิหาแบบที่ชนเหมือนกันหน้าเปิดๆเหมือนกัน
<laughs> ใครก็จะมาขาย
<laughs> ไม่มี เท่าไหร่ 300,000 นะครับหน้าร้าน 300,000 นะครับ
แต่เราเปิด 85,000
แต่ละคนจะคำนวณค่าซ่อมไม่เหมือนกันพี่คิดว่าอยู่ประมาณ
ครับ
80,000 บางคนบอกเอ๊ะ 50,000 ก็ยังไหว 40,000 ก็ยังไหวนะครับ
ครับ
สปาร์คหัวเดียว
ครับผมปี 18
ครับ ตอนเดียว
เกรดดีครับ
168 อะไรนะ
รถเมล์ครับ
แต่กล้องอยากจะเล่นมุกกับเรามาดูตอนนี้ก่อนกระจกหน้าแตกนะครับเปลี่ยน
อ่า
อะไรนะ เอาที่มันฮาเลย ที่มันฮาหน่อยนี่น้องเขายืนอยู่ใกล้ๆน้องเขายังไม่ฮาเลยเห็นไหมปี
ปี18ครับปี 18เกรดดีครับอืม
18 นะครับเฮ้ยราคานี้ถูกนะ หน้าร้าน ดาคิดว่าเป็นรถอะไร
ใช่ใช่ขอโทษค่ะ
ถามหาสปาร์คเอา4ประตูมาให้ดู
<laughs>
คุณหมั่นใจขอดูตอนเดียวห้องเย็นหน่อยค่ะ
ตอนเดียวห้องเย็น
นี่ก็เย็นนะแอร์เย็น
ถูกต้องนะครับหน้าร้านขายอยู่ 340,000 นะครับตัวนี้
ครับผม
เราเปิดอยู่ 168,000ถือว่าถูกนะครับคันนี้แต่ว่าเป็นเกรดดีนะครับกระจกก็อยู่ประมาณสัก
อืม
3,500 นะครับฟิล์มก็ให้เขาแถมให้หน่อยนะครับไม่เกิน
อ่า เผื่อค่าซ่อมด้วยนะลูกค้านะ
4,000 นะครับ แสนกว่าบาท
ไฮเลเซอร์
ใครจะไปรู้รถราคา 7-8 แสน เหลืออยู่แสนกว่าบาท
อืมครับ
130,000 140,000ประมาณนี้ครับ ผมบอกเลยนะฮะ แล้วก็คันนี้ 18 19 หน้านี้ 200,000 หน้าร้านต้องมีเกือบ400,000ดาคันนี้บอกเลย
200,000 โหแล้วสวยด้วยนะพี่คันนี้ใหม่กิฟเลย
โอ๊ยออโต้
ปี
ออโต้ 2020 เกียร์ออโต้เปิดอยู่ 200,000 อันนี้มันโคตรถูกเลย ดาหาราคาหน้าร้านด่วน ABC ไม่มีชนซื้อได้ครับ ABC ไม่มีชนซื้อได้
ครับผม
น่าจะ 19.20 แหละ
2.2 ไฮเลเซอร์
หน้าร้านขาย 500,000 ลูกค้า
ก็เปิด200,000
หน้าร้านขาย 500,000 นะครับคันนี้ออโต้ตัวไฮเลเซอร์นะครับตัวยกสูงเกียร์ออโต้
อืม ก็เปิด 200,000 อืม
ภายในสวยกริบเลย เปิดอยู่ 200,000 เบ็ดเสร็จเพิ่มอีกประมาณสัก 50,000 260,000 270,000 เอาไปขี่เลยคันนี้นะครับ
ครับผม อืม
FD Civic FD 50,000 บาท
สีสวยด้วย
50,000 โอ้ยอันนี้ชอบ
สีสวยด้วย
เขาบอกว่าทะเบียนสวม จริงๆคันนี้มันไม่ได้สวม มันเป็นทะเบียนติดรถมา เอางี้เอาตรงๆ ถามว่าเดี๋ยวลูกค้างง อันนี้เราต้องแจ้งนะครับ เพราะว่าในคู่มือนะครับ ในการเขาเรียกว่าใบรายการรถที่เราแจกลูกค้านะครับ ในวันประมูลหรือว่า
Okay.
ครับพี่
ในหน้าออนไลน์เนี่ยเขาจะใช้คำว่าทะเบียนติดรถ ทะเบียนติดรถหมายความว่า 1 ทะเบียนจริงเนี่ยมันมีแต่ป้ายทะเบียนเนี่ยมันเป็นทะเบียนติดรถมา
Okay.
ทะเบียนเก่า
คือ หลายๆคนอาจจะผิดชำระค่างวดนะครับ ก็คืออยากเอารถไปวิ่ง ก็คือเหมือนกลัวถูกยึดกลัวนู่นนี่นั่นก็คือไปหาคันทะเบียนอื่นมาใส่ซะอะไรประมาณนี้เพื่อจะได้
อืม
ไม่เป็นที่จับผิดหรือโดนตามอะไรประมาณนี้ใช่ก็คือ
เป็นการอำพรางไปอืมครับ
พอรถมันถูกยึดมาหรือว่านำมาคืนเนี่ยมันก็ยังเป็นทะเบียนที่ติดรถอยู่ ซึ่งทะเบียนจริงอาจจะอยู่กับผู้เช่าซื้อคนเดิม อันนี้ไม่เป็นไรก็คือพอเราเอาไปโอนนะครับได้ชุดโอนได้อะไรมาปุ๊บแล้วก็ไปทำเรื่องนะครับขอป้ายทะเบียนให้มันถูกต้องก็คือปกติเลย อันนี้ 15,000 ก็เรียกว่ารุ่นหยดน้ำเป็นโซโลน่านะครับโตโยต้าโซโลน่ารุ่นหยดน้ำเปิดอยู่ 15,000 เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ครับผม
มา 47,000นิสสันเซลฟี่นะครับ 47,000 อันนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูนะฮะอยู่ประมาณสัก 3-4 หมื่น 3-4 หมื่นก็ยังไม่ถึงแสนอยู่ดีนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
เกรดดีครับปี16 ภาษีไม่ขาดแน่ติดให้ดูขนาดนี้
ตัวนี้ ใช่เอามาอันนี้หลักหมื่นล้วนๆครับ 40,000 30,000 57,000นะครับอ่ะนี่ซิตี้อีกหนึ่งคัน
ถูกทุกคันเลยพี่
โคตรถูก
เออ
อันนี้ก็ 15,000นะครับ
ครับ
งบน้อยๆนะครับเก็บทีละนิดทีละหน่อยนะครับอันนี้
อืม
50,000นะครับตัว King Cab นะครับ 50,000 3.0 ก็เรียกว่านี่มีแหลกหลังคามาให้ด้วยนะครับ
อืมเข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะกระบะนะพี่นะ
มาซิตี้ 30,000 อันนี้ก็ถูกนะครับ 30,000เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ
ครับ
50,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ 40,000นะครับ Isuzu ตัว Spark นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะฮะตัวนี้เปิดอยู่ 40,000 Vios
Okay.
85,000นะครับ Mitsubishi Strada นะครับ
โอ้
ตัว Mega Cab อันนี้อยู่ 40,000
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมายสำหรับในปี 2566 นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111